แดนวันนี้นะคะก็มาตอกย้ำนะคะความแรงของตัว Suzuki Jimny ค่ะ ก็มีรถพร้อมส่งมอบแบบนี้เลยสวยๆนะคะ สียอดฮิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ivory นะคะ หรือไม่ก็ Green นะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับตัว Jimny ในเครื่อง 1,500 นะคะ ได้กำลังแรงม้าถึง 105 แรงม้าค่ะเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะว่าสำหรับตัว JC ค่ะ ออปชั่นพิเศษพิเศษก็มีอะไรให้กันบ้าง ถ้าเกิดท่านใดนะคะมองหาอยู่นะคะ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Ivory นะคะ คันนี้ค่ะก็จะเป็นตัว JC ค่ะ เป็นตัวท็อปเลยสไตล์ Hummer แบบนี้นะคะ ก็ได้ล้อแม็กขนาด 15 นิ้วค่ะ high gloss นะคะ สีดำนะคะ กระจกมองข้างค่ะ พร้อมกับตัวหลังคาก็จะเป็น high gloss จรดแนวเลยค่ะ ทั้งบานเลยนะคะ จะเป็น high gloss ดำดูความหรูหราสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามมาดูภายในตัว Jimny กันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็ได้ความสูงโปร่งนะคะ ตามสไตล์แบบออฟโรดค่ะ แต่เป็นตัวย่อส่วนลงมานะคะ ในเครื่อง 1,500 ค่ะ ภายในนะคะก็มีความหรูหรานะคะ เป็นรถแบบนำเข้าค่ะ ก็จะมีโครเมียมนะคะ ครอบมาที่ตัวแอร์ตัวปรับนะคะ ก็จะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ ปรับหมุนง่ายๆเลยที่เปิดกระจกนะคะ ความพิเศษของตัวจินนี่นะคะ ก็สามารถขับเป็น 4 wheel ได้นะคะ ขับ 4 ค่ะ โดยมีเกียร์ขับ 4 นะคะ เพิ่มขึ้นมาค่ะ ยางอะไหล่นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ และฝาท้ายนะคะ ก็เปิดเป็นบานแบบนี้เลย สวิงได้แบบกว้างแบบนี้เลยนะคะ ใส่ของมาได้แบบจุใจไม่มีสิ่งกีดขวางเลยสำหรับตัวเบาะแถว 3 นะคะ ก็สามารถพับแนวราบได้นะคะ แล้วเราสามารถที่จะขนของได้แบบจุกๆเลยค่ะ ส่วนวัสดุนะคะที่กันรอยกันเปื้อนนะคะ ก็เป็นบุจากโรงงานมาแบบ อย่างนี้เลยค่ะ แน่นหนามากๆเลยค่ะ และมีสำหรับตัว ISOFIX นะคะ สามารถเอนนอนได้ค่ะ สบายๆค่ะ หรือเราจะพับลงนะคะ เพื่อสำหรับเก็บสัมภาระค่ะ เราก็ปล่อยไปเลยเบาๆ สามารถแยกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งด้านหนึ่งแล้วก็เก็บของด้านหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่นะคะชอบความเป็นรถสีเข้มนะคะ แต่ก็ไม่เข้มจนดำจนเกินไปค่ะ ก็ยังมีสีที่แนะนำอีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเขียวทหารแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีความเท่ๆนะคะ ตามสไตล์แบบรถ Hummer นะคะ ย่อส่วนลงมานะคะ ได้แก่ Suzuki Jimny นั่นเองค่ะ ในรุ่น JC ตัวท็อปเหมือนกันกับตัว Ivory เลยค่ะ ออปชันต่างๆนะคะ ไม่มีทอนตรงไหนเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ รถพร้อมส่งมอบทั้ง 2 สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ivory หรือสี Green แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ รีบๆเข้ามาดูกันค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ แล้วพบกันค่ะ